มาจุดชมวิวหมอกสนนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เดี๋ยวเบรหมดแล้วไม่ได้เล่นนะครับ อ๋ออันนี้วางอยู่น่ะ
มาไก่เด้อมาไก่เด้อยายนี่มาไก่เด้อเห็นไหม
โอ้ยพอมันบันขึ้นหันตา
ชมวิวนะคะ ไป
บนดอยนั่น
ชมบรรยากาศนะคะ
เขาไม่ได้ขึ้น
มันมีหมอกเด้อมันมีหมอกเด้อเพื่อนๆ นี่มาด้วยกัน3 คนนะคะ
ตัวขึ้นไปถังเนาะ
โทษมันมา นี่ เขามีให้เช่าด้วยนะคะเต็นท์นะคะ ชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆจ๋า ชมบรรยากาศเด้อ เพื่อนๆนี่จะให้เบิ่ง ตอนเช้ามันจะมีหมอกนะคะขนาดบ่าย 4 โมงเย็นแล้วนะคะก็ยัง ไม่รู้หมอกอะไรนะคะ เบิ่งเด้อพ่นนะถนนพ่นนะที่เขาขึ้นมาพ่นนะเห็นบ่ ลึกซำใดต่ำซำใดเพื่อนๆ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จังหวัดมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเชียงใหม่ข้างในมันบ่ ตรงนู้นบ่
ที่ไหนมาโอ้ย
นู้นละมั้ง
เพ่กะเพ่กะจังมานี่จะอยู่ตรงเนี้ย
นะอยู่ทั้งนี้เหรอโอ้บังเขาเลยเหรอ
มันจะอยู่ตรงเนี้ย อืม
ว้าวว้าว
น้องตาเนาะเชียงใหม่นี่มันจะอยู่ตรงเพศเนาะ เชียงใหม่มันจะอยู่ตรงเพศเนาะ
ดูไม่ออก
ได้จนได้ที่หัว
ระวังโทรศัพท์หล่นนะคะ
ก็เขาเลี้ยวเข้า
โอ้โหดูสินั่นขึ้นมาเห็นบ่วืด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 
ฟัง
เรานอนเต็นท์นี่นะคะ คงจะอาบน้ำไม่แซบนะคะ บ่แซบค่ะ
บ่แซ่บบ่แซ่บ
บ่ได้เรื่องนะคะอาบน้ำไม่สะอาดสะอ้านนะคะเพื่อนๆ
ไปตั้งนั้น
ไปตรงเนี้ย
จ๋า นี่เขามีที่อาบน้ำ
โอ้ตะกี้ยังว่าเขาไก่มาเชียงใหม่ไปตั้งพูดนี่ว่ะ
อ๋อมันหนทางอ้อมได้ดู
ไปตั้งไหนกันล่ะ โอ้โห ชมบรรยากาศนะคะ โอ้โหแดดมันก็ซังซองดีแท้เนาะ อ๋อแม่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 
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น น้องเอ้ยถ่ายรูปให้หน่อยสิ กล้องตัวเองอะถ่ายนี่หน่อย เห็นหมดบ่ ทาแบนบ่
ถ่ายเฮ้ยเอา
เราไปยังก็ไปยัง เราก็ถ่ายตรงนี้ด้วยไงคู่กันเลยไงจะไปยากตรงไหนล่ะจ๊ะ เอา โอ้ยไปปิดหน้ากล้องเขาสวยเลย หนึ่ง
นี่เอาให้มันกำกดเลย
เงยหน้าหน่อยสิ นี่
โอเค thank you.
มันหยังนะเดี๋ยวก่อน นี่แบตเตอรี่บ่โอเคนะคะ สักครู่นะคะ แบตเตอรี่ก็จะหมดโอ้ยโยโยแถวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะคะเพื่อนๆแต่ถ้าอยู่ตรงระวังขาด้วยนั้น ระวังทางขึ้นนะคะ มันอย่างกระตื้อๆเธอนี่ เธอจ๋า เธออย่าว่าอย่างนั้นนะเธอ เธอ เธอตา เธอจ๋า เธอจ๋าอย่าว่างั้นนะแบตเตอรี่อย่าว่างั้นนะคะ <laughs> มันจะประตูตูดบ่ได้เด้มันหมดเด้ บ่ได้เด้คุณท่าน โอ้ยแสงแดดไม่ไหว นี่คือว่าอย่างสั่นเนี่ยฮะ นอน
เราจะนอนกันนี้ได้เนอวันนี้เนอ
นี่ ดูนะคะ ลานกลางเต้นนะคะ ดอยอ่างขางนะคะ นี่เห็นบ่ เอ๊ะแบตเตอรี่นี่ มันแบตหมดแล้วบ่ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าชมบรรยากาศซ้ำนี่ละจ้า